การใช้งานหลังจากที่ใช้มาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ผมเปิดใช้งานวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ หรือเกินกว่านั้นด้วยนะครับ ค่าไฟของผมจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หลังจากที่มีแอร์ตัวนี้ ข้อดีข้อเสียก็เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ ก็คือ ตัวแอร์จะมีความเย็นที่เร็วมากนะครับ เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะครับ ไม่ต้องรอนาน แล้วก็ไม่ค่อยกินไฟค่าไฟไม่แพงนะครับ การใช้งานผมว่ามันสะดวกในการใช้งานนะครับ เพราะว่าต่อท่อแค่นี้ก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องถ่ายน้ำนะครับ อันนี้ไม่มีน้ำไหลนะครับ เป็นการระเหยน้ำอัตโนมัตินะครับ ส่วนข้อเสียก็คือว่าที่ผมเจอปัญหาคือมันเป็น fixed speed นะครับ ความเร็วของพัดลม มันเย็นระดับเดียวเลยนะครับ ทำให้หนาวไปเลยครับ แล้วก็คือข้อเสียคือในส่วนของการปรับบานพับอันนี้นะครับ มันจะล็อกในระดับนี้ไม่ได้ที่ผมต้องการ ผมต้องเอาโฟมมารองไว้อย่างนี้นะครับ มันจะเป็น step แบบนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ตรงกับที่ผมนอน ผมนอนเป็นเบาะติดกับพื้นเลยนะครับ แล้วก็ข้อเสียคืออีกอย่างหนึ่งไม่สามารถสวิงได้นะครับ รุ่นนี้ ถ้ามีงบหน่อยแนะนำให้ซื้อแบบที่สวิงได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีเสียงน้ำแล้วก็เสียงคอมเพรสเซอร์ที่มันดังนะครับ แต่สำหรับผมผมถือว่ามันก็เป็นความดังในระดับเสียงที่รับได้นะครับ ไม่ดังมากจนเกินไป การปรับโหมดในเวลากลางคืนก็สามารถทำให้ไฟมัน drop ลงได้นะครับ